ช่วงเป็นสิวนะคะ โมใช้2ตัวนี้ก่อนนะ รักษาสิวให้หายก่อนนะคะ โดยการใช้ aloe cactus ก่อน ตามด้วยไบโอไมล์นะคะ แล้วพอสิวหาย เหลือแต่รอยนะคะ รอยสิวโมก็จะใช้เป็นตัวเซรั่มรกม้านะคะ แต่ตอนนี้สิวโมหายเกลี้ยงแล้วเนาะ หน้าใสมากนะคะ ตอนนี้โมก็เลยจะใช้เป็นตัวเซรั่มรกม้าตัวแรกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้รักษารอยสิวได้ดีมากนะคะ ตอนที่โมเป็นสิวนะคะ คือโมเป็นสิวเยอะมากนะคะ ทำให้ ตอนเป็นสิวอ่ะมันทิ้งรอยไว้เยอะมากเลยนะคะ ทิ้งรอยสิวไว้เยอะมากโมก็เลยใช้เป็นตัวเซรั่มรกม้านะคะ ในการ รักษารอยสิวนะคะ ตัวต่อไปที่โมใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว aloe cactus นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลใสๆค่ะ ตัวนี้โมใช้ตอนที่หน้าเป็นสิวนะคะ ใช้ตัวนี้ พักหน้านะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วโมก็ใช้ ไบโอไมล์ต่อนะคะ แล้วก็ตอนที่โมเป็นสิวอะเป็นหนองด้วยนะคะ แล้วก็แสบคันมากนะคะ ตัวนี้มันช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากเลยนะคะ ช่วยลดการระคายเคืองได้ดีมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่โมจะใช้นะคะ เป็นตัวไบโอไมล์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมันช่วยแบบ ลดการระคายเคืองด้วย แล้วก็ลดสิวด้วย สิวผด สิวอักเสบนะคะ ตัวนี้ แบบช่วยลดได้ดีมากนะคะ แต่ตอนนี้สิวโมหายแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น มันจะมีสารสกัดของเซรามายนะคะ มันจะช่วยเป็นเกราะป้องกันผิวนะคะ ไม่ให้ผิวโดนพวกมลภาวะหรือว่าฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย จากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ นี่นะคะคือ3ตัวที่โมใช้นะคะ ตอนโมเป็นสิวนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ 3ตัวนี้นะคะ คือความรู้สึกหลังจากที่ใช้3ตัวนี้นะคะ คือโมรู้สึกได้เลยว่าสิวจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สิวหายแบบ คือตอนนี้ผิวดีมากนะคะ แล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสด้วย แล้วก็พวกรอยดำรอยแดงนะคะ ก็หายหมดแล้วนะคะ นี่ รอยดำรอยแดงหายหมดเลยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะ โมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ